ซื้อแล้วดึงเข้ากลุ่มให้หน่อยค่ะ ใครที่โอนแล้วนะครับคือกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปอ่ะ พิมพ์ว่าซื้อบัตรเดี๋ยวมันจะมีหมายเลขบัญชีเด้งขึ้น ส่งสลิปไปแล้วแอดมินเขาจะส่ง ลิงก์เพื่อให้เข้ากลุ่มมาแล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ หรือใครที่ยังเข้าไม่ได้ทักมาที่เฟซส่วนตัวผมนี่เลยส่งข้อความมาเฟซนี้เลย เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มใครที่ยังใครที่ซื้อแล้วยังยังไม่ได้เข้ากลุ่ม สูงวัยใจเกินร้อยแม่เหมาแล้วก็ให้มาลัยแล้วขอบคุณครับ สุดยอดมากดีกว่าหกแปดเยอะคืนนี้เจอกันครั้งที่หก ในเวอร์ชันหกเก้าครับผมให้กำลังใจครับ ดูหนังฟังลำกับกำนันบ้านทุงขอบพระคุณครับผมกำนันบ้านทุง บอกว่าจะมาเจอกันขอบคุณครับ สัก อี พี หน้านะครับเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนพื้นสีพื้นเวทีนะครับผ้า เป็นผ้าแบบหลุย ใส่ผ้าม่านชั้นเวทีใหม่ ก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่ง แม่เหมามาสี่ปีแล้วจ้าแม่พันนีขอบพระคุณนะครับแม่ พี่ฤชาพรว่า พรุ่งนี้แอนเล่นที่สระบุรีใช่ไหมครับใช่ครับผมแอนเล่นเสร็จที่สุรินทร์แล้วก็จะเดินทางเข้า บ้านที่ปทุมแล้วก็ตอนเย็นเล่นที่สระบุรีของผมไปที่ชัยภูมิครับ มื้อนี้อยู่สุรินทร์มีหมอลำสามคณะ ปฐมระเบียบใจเกินร้อย คนสิมาเบิ่งใจเกินร้อยบ่เนาะพี่วิทูลจำปาทองบอกว่าเข้ากลุ่มไม่ได้ ทักแชทมาหาผมเลยครับเดี๋ยวผมดึงเข้า พี่ทัศ กร อร่อยไหมครับอร่อยครับ <coughs> บอสไม่ขายของใน TikTok หรอ ตอนแรกว่าจะขายครับอย่าลืมว่าวันนี้มีไลฟ์สด <coughs> กลุ่มปิด อันมาถึงหรือยังรู้ว่า ยังครับ <coughs> น่าเสียหอดประมาณสองทุ่ม ยอดคนในกลุ่มตอนนี้น่าจะสองพันครับ สองพันครับ ในกลุ่มสองพันคนแล้ว <coughs> พี่ฝนชำกุลบอกว่าใจก็ร้อยแฟนคลับไปหลายๆด้วยขอบคุณครับ เมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเข้ากลุ่มหรือยังลองเช็คดูครับ อี พี ที่สิบสามนะครับ เมื่อก่อนชอบมากตอนนี้มีลูกยิ่งชอบกว่าเดิมขอบคุณครับ เลี้ยงซอยกันครับ วัดเทพสุรินทร์ครับ จะซื้อวันนี้พรุ่งนี้ค่อยดูแล้วกันดูย้อนหลังได้ครับผม พี่ประดิษฐ์บอกว่าเหมามาสี่ปีแล้วครับบอสขอบพระคุณนะครับพี่ ได้ยังกินน้อยจ้าได้ พัสพัสอิวครับ ไม่เคยเป็นแฟนคลับใคร เพิ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว และก็ชอบมาตลอด ห้าปีแล้ว support เอ บี ทุกกิจกรรมนะคะลูกขอบพระคุณแม่พิสมัยพัฒนากุลนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เพียวอิทธิพลภูศรี บอดบักเสี่ยงมันตายอีหลีบอก จักแล้ว แม่กินข้าวรออาบน้ำในกลุ่มครับผม ช่วยกันดันให้ถึง สามพัน อู้เป็นไปได้ยาก รอบที่แล้วดันได้ สองพันห้าร้อย กินผัดซะอิวครับ เมาเมาไม่รู้กี่ปี แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยแม่อยู่จังหวัดไหนครับคุณแม่วิไล แม่อยู่จังหวัดใดครับผม ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มส่งสลิปมาเฟซส่วนตัวผมได้นะครับ ให้กำลังใจบอยแอนวันนี้ใจเกินร้อยเต็มวงนะครับ ลิงก์เข้ายากกว่าปีที่แล้วหน่อยแต่ก็เข้าได้ค่ะ Facebook มันเปลี่ยนระบบ